เท้าปุกเทียมสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหม ลูกค้าแนนเคสนี้ น้องผู้ชายค่ะ อายุ 3 ขวบ หลังจากที่บริษัทพิจารณาในส่วนของประวัติสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะรับประกันน้องได้นะคะ แต่ว่าขออนุญาตไม่คุ้มครองการรักษาและการผ่าตัดเกี่ยวกับข้อเท้าที่ผิดรูปไม่ได้มีการเพิ่มเบี้ยใดๆนะคะ จ่ายเบี้ยเท่าเดิม แต่ไม่ได้คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันนั่นเองค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความที่เหมือนจะมีความเสี่ยงมาก่อนแล้วอะเนาะทางบริษัทเนี่ยก็เลยพิจารณาว่าขออนุญาตไม่ได้คุ้มครองในส่วนนี้ โรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันมีเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อคุ้มครองโรคต่างๆได้นะคะ แต่การที่ไม่มีเนี่ยมันคือเสี่ยงที่สุด เพราะเราไม่รู้เลยนะคะว่าค่ารักษาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน เราต้องเตรียมไว้เท่าไหร่เราไม่รู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่มีลูกนะคะ เป็นโรคเท้าปุกเทียมลองส่งดูได้นะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยจะพิจารณาจากประวัติสุขภาพของน้องว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังรับได้เนี่ยน้องก็สามารถมีประกันสุขภาพได้นะคะ และก็สำหรับใครที่ไม่เคยมีประวัติสุขภาพแนะนำว่าทำไว้ตั้งแต่ยังไม่มีนะคะ เพราะการที่มีแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนาะโรคบางโรคเนี่ยที่เป็นมาก่อนทำประกันน่ะเขาก็ไม่ได้คุ้มครองให้รถยนต์นะคะ ถ้าเกิดมันมีไฟแจ้งเตือนมาแล้วอ่ะหมายความว่าเราก็อาจจะไม่สบายใจใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเครื่องยนต์ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นมากเป็นน้อยอ่ะมันก็คือความเสี่ยงอยู่ดี คือด้วยความที่ร่างกายของเรานะคะ มันไม่ได้มีไฟแจ้งเตือนอะไรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเรามีแผนรองรับไว้ อันนี้คือดีที่สุดค่ะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ